สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดี พี่น้องทุกคนทุกท่านและผู้ติดตามนะครับ เข้าข้างหลังอีกแล้ว ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ หน่วยหนังหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ก็มาในงาน งานแก้บนนะครับ วัดสนวนใน มาแก้บนงานแก้บนนะครับ ไม่ทราบนะครับว่า ตั้งจอตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะใช้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพิ่งรู้วันนี้ก็เลยมา หรือยังไงสงสัย จะตั้งจอเมื่อวานนี่นะ โอ้เดี๋ยวดูลักษณะก่อน ไม่ใช่นะครับมาแต่เช้า ถ้าตั้งจอแต่เมื่อวาน ก็น่าจะมีจอ อยู่ในโครงบนโครงครับ เป็นหน่วยนะครับคนไฟแรง แสงทองแสงทองภาพยนตร์นะครับ ก็เจ้าของไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหนนะครับหรืออาจจะกลับบ้านก่อน อาจจะติดตั้งตั้งแต่เมื่อเช้า ก็เป็นอีกคืนนะครับที่มีหนังมาฉายอีกแล้วครับงานแก้บน นี่นะฮะ เป็นพลังเสียงของแสงทองภาพยนตร์นะครับ ตามนี้นะฮะ มีทั้ง power แล้วก็ ก็โมเฟส ครบครันนะครับครบครัน เจ้าของไม่อยู่ จะได้พูดคุยกัน ไม่อยู่เลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรพาพี่น้อง มาชมก่อนมาดูนะฮะก่อนนะครับก็แล้วกัน จอสิบเมตร อาจจะเป็นจอสิบเมตร ก็พามาดูนะครับมาชม ก็เป็นเอกลักษณ์ของแสงทองภาพยนตร์นะครับกับ ตู้ผีเสื้อนะครับ ตู้ผีเสื้อเต็มใบ ก็เป็นดอกลำโพงนะครับสิบห้านิ้ว เจ้าอื่นใช้สิบแปดใช้ยี่สิบเอ็ดแต่แสงทองใช้สิบห้านิ้ว ก็ดังนะครับดังดีเหมือนกันนะครับ ข้างละสามใบนะ ใบละสี่ดอก ใบละสี่ดอกของแสงทองภาพยนตร์ ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย หนังแก้บนก็เริ่มมาฉายนะครับก็ได้ฉาย อันนี้ก็เสียงกลาง กลางแหลมนะครับอยู่ข้างบน สิบห้านิ้วนะครับ ใบละสองดอกแล้วก็แหลมอีก สองตัว ก็มีฮอนอยู่ข้างบนนะครับ สองปาก แล้วก็เสียงแหลมอีก สี่ตัวนะครับ จำง่ายๆนะครับกับหน่วยนี้นะฮะแสงทองภาพยนตร์ ไฟกระแทกหน้าตู้ ก็ไม่ได้ ถ่ายช่วงกลางคืนให้เพื่อนๆพี่น้องได้ชมนะครับ ไม่รู้อะไรครับนี่ จอดนานเกินนะครับ จอดนานเกินไม่ได้ออก ก็มีรังรังแตนนะฮะ ธรรมดาแล้วครับผมธรรมดาแล้ว ก็ทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันข้างซ้ายข้างขวา ตู้เบสผีเสื้อนะครับ ข้างละสามใบ ก็เริ่มมีงานมา เริ่มมีหนังมาฉายนะครับกับวัดสนวนในนะฮะ เดี๋ยวไปถามแม่ค้าก่อน ว่าแสงทองฉายกี่คืน ไหน แม่ค้า หนังฉายกี่คืนนี่
ไม่รู้ละจ้า
ไม่รู้เลยนะ เกิดพุงมาตั้งพรึงไหมนี่
จ้าคุณตะโม
แม่ค้าก็ไม่รู้นะครับว่าเอากี่คืนฉายกี่คืน ก็มาแล้วนะครับแสงทองคืนนี้ วันที่แปดนะครับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จอกระทัดรัดนะครับเล็กๆสิบเมตร สัญลักษณ์นะครับวัดสนวนใน มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นานมากเลยที่ ไม่ได้ถ่ายแสงทองให้พี่น้องได้รับชมกัน ก็ประมาณนี้นะครับ จอใหญ่กว่านี้ก็มีนะฮะ แสงทองจอใหญ่กว่านี้ก็มี มา จะดูก่อน นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแสงทองนะฮะ มาตั้งตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้านะครับ ช่วงติดตั้ง ก็มาไม่ทันนะครับ ก็เจ้าของไม่อยู่นะฮะเจ้าของไม่อยู่ เจ้าของเป็นของ แสงทองเป็นหน่วยของ เป็นหน่วยของจ่าเยอะนะครับแสงทองภาพยนตร์ เป็นของจ่าเยอะ อีกหน่วยหนึ่งนะครับ อีกหน่วยหนึ่งที่มาใช้ใน ในเขต วัดสนวนในบ่อยนะครับบ่อยมากๆนะฮะ บรรยากาศภายในวัดนะครับวัดสนวนใน ถ้าเพื่อนๆท่านใด พี่น้องท่านใดที่ต้องการจะมา บนบานศาลกล่าวก็เรียนเชิญนะครับที่วัดสนวนใน เดี๋ยวพาไปดู รูปเหมือน หลวงตานะครับ มาบนบานได้นะครับ กับพี่น้องท่านใดต้องการมาบนบานศาลกล่าวกับท่านเรียนเชิญนะครับ อ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็พาพี่น้องมาชมกัน ก็พอประมาณนะฮะ สวัสดีครับ